มาดูมวยคู่ที่ 3 เป็นรองคู่เอกในรายการ แสนวลิตเบนซ์พระราม2พบกับดาบดำกระเป๋าลิงกี้ จะชกกันในพิกัด 125 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงแสนวลิตเบนซ์พระราม2นักชกวัย 21 ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์ สูง 170 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟต์ เป็นมวยเข่าครบเครื่อง เป็นมวยฟอร์มกำลังสดแรงขึ้นมา ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.ประสบโชคจังหวัดบุรีรัมย์ สถิติการชก 5 ไฟต์ล่าสุด ชนะ 4 แพ้ 1 3 ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยก 4 พยัคฆ์สุรินทร์เจพีพาวเวอร์ ที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงที่จังหวัดบุรีรัมย์ ล่าสุดเสมอกับจอร์จพรัญชัย ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดชกไว้ที่พิกัด 123 ปอนด์ ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินดาบดำกระเป๋าลิงกี้ หรือว่าดาบดำปตททองทวี เป็นนักมวยรุ่นพี่ เป็นมวยอาวุธหนักแรง ประเภทเตะขาต่อยหมัด ต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอก ประเภทซ้ายนับขวาน็อก กล้าแลกกล้าบวก ขยันเดินขยันเปิดเกม เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง กระดูกมวยการผ่านมวยจะดีกว่า แต่ว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ค่อยดี แต่ไฟล่าสุดนี่ถือว่าแจ้งเกิดได้แล้ว ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ด 3 ไฟล่าสุดชนะฟาวยกที่ 1 คาซาน ซาโลมอฟ ที่เวทีมวยราชดำเนินรายการ RWS แพ้คะแนนมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยรังสิต ไฟล่าสุดชนะคะแนนรุ่งเพชรเพชรเจริญที่สนามมวยช่อง7สี เมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดชกไว้ที่พิกัด 125 ปอนด์ สดบทเก๋าสำหรับมวยคู่นี้ ประเภทฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในดีได้หนุ่มได้สดอยู่ที่แสนวริศ ประเภทรุ่นพี่เก๋าเกมหนักแรงซ้ายนับขวานอกอยู่ที่ดาบดำ ชอบไปที่รุ่นพี่ชอบดาบดำกระเป๋าลิงกี้ ต้นต้นมีลุ้นนับน็อก จังหวะฝีมืออาจจะเป็นรอง แต่ว่าได้ลูกหนักได้ลูกแข็งแรง ที่ต่อที่ดูหนักแรงกว่า ส่วนแสนวลิตช่วงหลังชกแต่กลางคืน จะไม่ชินกับการชกกลางวันไฟนี้ปล่อยเวทขึ้นมา2 ปอนด์ ชอบดาบดำกระเป๋าลิงกี้ ที่ต่อที่หนักแรงกว่าเก่ากว่า มีรายการชกกลางวันอยู่เป็นประจำ ไฟนี้ดาบดำกระเป๋าลิงกี้ จะเอาชนะแสนวลิตเบนซ์พระราม2ไปได้ มวยพักยก 2-4 มวยพักยกระบบอัตโนมัติ เชียร์มวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ แอดไลน์ PY24 แอดเลย @PY24 มวยพักยกระบบอัตโนมัติ มาดูมวยคู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการเป็นคู่มวยแก้มือล้างตา 9 กระสอเทียนโพพบกับด่วน1ชูทางด่วน จะชกกันในพิกัด 140 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดง9กระสอเทียนโพ นักชกวัย 18 ปีจากจังหวัดกระบี่สูง 173 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 68 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 70 ไฟต์ ก้าวกระรัดเป็นมวยเข่า ประเภทวงในแข็งแรงเปิดเกม คว้าคอล็อกคอปล้ามรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่น หมัดสวนศอกสวนอันตราย เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง กระดูกมวยการผ่านมวยอาจจะเป็นรอง แต่ได้ร่างกายดีได้หนุ่มได้สด เป็นมวยเคยชนะมาความมั่นใจมีมากกว่า ซ้อมที่ค่ายมวยสวนน้ำทานคีรี จังหวัดกระบี่ สถิติการชก 5 ไฟต์ล่าสุด ชนะ 2 แพ้ 3 3 ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนแจ็ค ราชานนท์ที่สนามมวยช่อง7สี แพ้คะแนนยอดอีทีกระเป๋าลิงกี้ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนด่วน1ชูทางด่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา ชกไว้ล่าสุดที่พิกัด 140 ปอนด์ ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินด่วน1ชูทางด่วน เป็นมวยรุ่นพี่วัย 20 ปีจากจังหวัดกาฬสินธุ์ สูง 175 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 69 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 60 ไฟต์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องรูปร่างสูงยาว เป็นมวยขวา เตะขวาต่อยขวา เป็นมวยจังหวะสองตั้งรับจับทาง ดักเตะดักแทงอาวุธหลากหลายเก่าเกม กระดูกมวยการผ่านมวยดีซ้อมที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ จังหวัดอุบลราชธานี สถิติการชก 5 ไฟต์ล่าสุด ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 3 ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนก้าวกระสอเทียนโพที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดที่ชกไว้ 140 ปอนด์ มวยคู่นี้เป็นมวยแก้มือล้างตาเคยชกกันไว้เป็นทางด้านก้าวกระที่เบียดเอาชนะมาได้แบบคู่ขี้สูสี ไฟต์นี้ทีมงานผู้จัดเกียรติเพชรจัดให้แก้มือกันใหม่ ที่เวทีมวยช่อง7สี สดบทเก่านอกกับในหลักเหลี่ยมฝีมืออยู่ที่ด่วนหนึ่ง มวยเข่าแข็งแรงได้หนุ่มได้สด อยู่ที่ก้าวกระรัดชอบไปที่ก้าวกระสอเทียนโพฝีมือต้นๆเป็นรองแต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาท้ายท้ายร่างกายดีกว่า เข่าในท้ายท้ายดีกว่าสภาพร่างกายดีกว่า มีลูกเดินมีลูกขยันเดินบทเดินเบียดมีหมัดมีศอกออกได้ดี การยืนระยะดีกว่า ไฟนี้ก้าวกระสอเทียนโพจะเบียดเฉือนเอาชนะรุ่นพี่ด่วนหนึ่งชูทางด่วน ย้ำแค้นไปได้อีกครั้งสำหรับคู่เอกในรายการ มาสรุปอีกครั้งคู่ที่1ชอบแคมมารูนสิทธิ์ลมหนาว ที่ต่อทีอาวุธหนักแรงกว่า ฝีมือได้เข่าได้ประเภทเดินได้ถอยเป็น ร่างกายแข็งแกร่งศอกระยะประชิดอันตราย กระดูกมวยการผ่านมวยถือว่าไม่ได้เป็นรอง เป็นมวยจังหวะสองดักเตะดักแทง ในมีล็อกรัดมัดตี ที่ต่อทีดูเก่ากว่า อยู่ในช่วงกำลังสดกำลังมั่นใจ อาวุธหนักแรงทุกลูก มีลุ้นนับน็อกในช่วงต้นๆหน้าเสืออาจจะเป็นรอง แต่ฝีมือไม่ได้เป็นรอง ไฟนี้แคมารูนจะเบียดเฉือนเอาชนะ อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ไปได้ คู่ที่2ชอบเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน อาวุธหลากหลายครบเครื่องกว่า กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า หน้าเสือก็ดีกว่า มีทีเด็ดแต่ก้านคอ ไฟนี้เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน จะเอาชนะพลายพยัคฆ์ทอต่อพลับพลานารายไปได้ คู่ที่3รองคู่เอกของรายการ ชอบไปที่ดาบดำกระเป๋าลิงกี้ ต้นมีลุ้นนับน็อก จังหวะฝีมืออาจจะเป็นรอง แต่ว่าได้ลูกหนักได้ลูกแข็งแรง ประเภทเตะขาต่อยหมัด ฟันศอกทีต่อทีดูหนักแรงกว่า ส่วนแสนวลิตช่วงหลังชกแต่กลางคืน จะไม่ชินกับการชกกลางวัน ไฟนี้ปล่อยเวทขึ้นมา ดูว่าเสียเปรียบเวทแรงปะทะ ชอบดาบดำกระเป๋าลิงกี้ ที่ต่อที่หนักแรงกว่าเก่ากว่า มีรายการชกกลางวันอยู่เป็นประจำ ไฟนี้ดาบดำกระเป๋าลิงกี้ จะเอาชนะแสนวลิตเบนซ์พระราม2ไปได้ คู่ที่4เป็นคู่เอกในรายการชอบไปที่9กระสอเทียนโพ ฝีมือต้นๆอาจจะเป็นรอง แต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาท้ายๆร่างกายดีกว่า เข่าในดีกว่าสภาพร่างกายดีกว่า มีลูกเดินมีลูกขยันเดินบทเดินเบียด มีหมัดมีศอกคอยสับคอยสวน การยืนระยะท้ายๆดูดีกว่า ไฟนี้9กระสอเทียนโพ จะเบียดเฉือนเอาชนะรุ่นพี่ด่วนหนึ่งชูทางด่วน ย้ำแค้นไปได้อีกครั้งสำหรับคู่เอกในรายการ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลนักมวยพร้อมวิเคราะห์ฟันธง ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 จากสนามมวยช่อง7สี ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไป ขอบคุณที่ติดตามบันเทิงมวยไทยช่อง Buzz Station พบกันใหม่คลิปหน้า เรทไม้แรกศึกมวยไทย7สี วันศุกร์นี้เวลาประมาณ 10 โมงครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ